เนี่ยเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งจะเอาไปไว้ตรงนู้นน่ะ
โอ้ เอาแล้วเอาแล้วน้องภพกำลังปฏิบัติการดักสิ่งมีชีวิตใต้น้ำดูซิว่าจะเจอตัวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้า
ตื่นเต้นมาก
<laughs> ตื่นเต้นมากถ้าเราไม่เจอปลาเราก็เจอปูไม่เจอปูก็กุ้งไม่กุ้งก็หอยเนาะ
เออ
ไม่หอยก็เป็นจระเข้
เออ
ไม่งั้นก็อนาคอนด้าเฮ้
เฮ้ย เอาละไว้ตรงนี้แหละ
อย่าพูดนะเดี๋ยวมันออกมาตรงซอกเนี้ย
อ่ะแล้วไว้ตรงนี้
เฮ้ย
อย่าพูดนะ
อนาคอนด้าออกมาเหรอ
นี่แล้วเมื่อกี้นะป๊าป๊าเดินไปข้างล่างนะยายบอกว่าตรงนู้นน่ะเห็นนกมันมาจุ้งจุ้งมองมองอยู่ตรงนู้นน่ะแสดงว่าตรงนั้นน่าจะมีปลา
โอ้นกมันมามองแสดงใช่ปลามันต้องผุดเวลาปลามันผุดขึ้นแล้วนกมันจะชอบจ้อง
ใช่ ใช่ใช่ เออ
ใช่เลยนี่แหละนี่เขาเรียกว่าการสังเกตธรรมชาติ
ใช่
ถ้าเห็นนกมันมาจ้องจ้องแสดงว่ามันเคยมีปลาผุดนะทำให้นกมันมาแต่เราจะต้องตัดหน้านก
เอ อ
นกมัน
เออ
จะได้เมื่อไหร่หนูหนูกลัวมันปิว
จะโฉบมา โอ้กลัวปิวเหรอกลัวจะลอย
ปิวไปไหนลูกมันไม่ปิวไปนู่นลูกมันถ้าเกิดมันปิวมันปิวลงนี่เลยลูก
ใช่มันจะปิวลงพอลงเสร็จแล้วไปรอรับตรงนู้น
ใช่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไป เร็วเดี๋ยวเราไปตรงเอาอันนี้ไปดักตรงนู้นอีกทีนึง
ใช่ ดัก ใช่ไอตัวน้อยเอาไว้ตรงนี้นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
บ๊ายบายนะ
ค่อยมาดู ค่อยมาดูผลงานน้องภพนะครับ
ใช่ครับ
ว่าน้องภพจะได้อนาคอนด้าไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
อะไรก็ได้
ค่อยๆเดินนะลูกนะ
โอ้โน่น อ่ะยายเอาอับออกแล้ว
เออยายยายแกะเสบียงมื้อแรกแหละ
แกสิบสองนาฬิกาแล้วอะ
เออใกล้เวลาใกล้เวลา
โอ้จูดิ
ก็คืออะไร
จูดิ จูดิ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 
โอ้โหหน้าหนาวมีคนเอาขยะมาทิ้งแล้ว
โอ้โห ขนมถุงใหญ่ด้วย
กินเสร็จแล้วก็ทิ้ง
เดี๋ยว
โอ้โหนี่ไม่พอนี่ ฮะ
เฮ้ยป๊าป๊าเห็นปลาเลยอะ เห็นปลาเลยเมื่อกี้เออเห็นปลาเลย
ฮะขยะก็ทิ้ง จริงป้า
จริง
อุ้ยปลาซอกกินด้วย
ใช่
เอาละเอาละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนดิ
นี่ตรงนี้อุ้ย
โอ้โหมันเข้าไม่ได้อะดิ
น่ะเพราะว่าน้ำมันไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ไม่งั้นต้องไปดักกลางแล้วล่ะ
เออไปดักเอก ร่องรอยอะนกอะที่มันมาตรงไหนแอ่งไหนที่นกมันมาโฉบอะ
เดี๋ยวตรงนี้
โหงูเหรอ
ใช่แต่เออจริงตรงนี้มันเอาไว้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาวิ่งผ่านกัน
ใครวิ่ง
รถวิ่งผ่านไงรถชาวบ้าน
เออใช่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 เดี๋ยวรถเขาจะวิ่งนี่นี่นี่ทางรถเนี่ย
น้องพบมาทางนี้ลูก
ต้องไปทางนู้น
ไปทางนี้เหรอ
มาทางนี้เดี๋ยวรถเขาวิ่ง ค่อยๆนะเออ อืมโอ้นี่ทางนี้ก็มาขึ้นไปอีกนะ
โอ้ยังไงที่มันเป็นลานเนาะ
ลงไปถึงข้างล่างเลยนี่ก็เป็นลานนะ โอ้ตรงนั้นก็ดีเราจะอยู่ที่นี่กันทั้งวันเฮ้ยบรรยากาศดี
ตรงนี้หนูลงไปไม่ได้แล้วจะตัดลงไปคนเดียวได้
ทำไมอะลงได้
มันฟิวอ่ะ
มันปิวเพราะมันไม่มีอะไร มัดไงนี่ป้าต้องมัดกับพวกนี้นี่
ใช่ เดี๋ยวต้องหา
เอาไว้ซอกๆข้างๆนี่
เราต้องหาแอ่งไง
แม่หนูขอไปตักปลาก่อนนะ
ปักปลาตรงไหนลูก
ไปตักไม่ได้ซ้อนไม่ได้อะไร
อ๋อไปเอาที่ช้อนมาเหรอ
เดี๋ยวป้าจะใส่แล้วนะ
เอาเดี๋ยวดูป๊าป๊าใส่ก่อน
นี่วางตรงนี้เลย
เอาวางเลยเอาแล้วมันไม่ไปไหนใช่ไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวลองดู
แล้วเราไปเก็บกันตรงไหนอะน่ะ ไปเจอกันตรงแม่น้ำข้างที่เนาะ
เออ นี่แหละ
อ๋อมันไม่น่าไปไหนหรอก
เออไม่ไปแล้ว
ถ้าไปก็ค่อยว่ากัน
ใช่
เราไปตามเก็บกันตรงแม่น้ำตรงนู้นฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ อุ้ย มันไปเต็มที่ก็ได้แค่ตรงนี้เนี่ยแหละ
เออ
โอ้โหป๊าป๊าว่าแล้วป๊าป๊าลืมอะไร ปวดฉี่
ลืมอะไร ลืมฉี่
เออ
อุ้ย
เอาแล้ว
แต่
ป๊าป๊าไม่ได้ฉี่มา
เอาแล้วไปแล้วมองตรงนี้
สำรวจน้ำตกเอาแล้วเดี๋ยวต้องมีตัวอะไรเข้าแน่ๆน้องภพตรงเนี้ย
ใช่
เราไปดูตรงนั้นก่อนไหม
ชัวร์ เออไปไปไปเดี๋ยวน้องภพไปเอาไอ
ไปดูตรงนั้นก่อนไหม อยากปลาเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยว ครับเจออ๋อเหรอแล้วน้องภพจะไปเอาที่ดักไหม
ได้
ไออะไรนะอะไรสวิงน้องภพอะ น้องภพเอาที่ตักปลามานะ
ได้ได้
ลองมาตักดูน้องภพอาจจะเจอ อาจจะเจอปลาก็ได้
ฮะอ้าว สวิงอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอาสวิงเหรอ
อืม
อ้าว ก็เห็นยายก็ถือมานะ นู่นหนาววางอยู่นะเห็นอยู่ เออ
เดี๋ยวป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าไปเปลี่ยนแป๊บ เดี๋ยวป๊าป๊าไปเปลี่ยนที่ก่อนเอาไว้ตรงที่น้ำไหลดีกว่า
เอาเปลี่ยนที่ไว้ตรงนี้อ๋อให้น้ำมันไหลตรงนู้นไม่ไหลหรอก็ไหลนะ
ใช่ ตรงนั้นมันไหลน้อยไง
อะไรอะไรนะเพราะว่าไง
จะดักปลาตรงนี้
อ๋อหนูจะตักปลาตรงนี้อ่าโอเค
เนี่ยที่ที่คนถอดรองเท้า
ขอค่อยๆค่อยๆค่อยๆถอดรองเท้านะ ได้เดี๋ยวแม่พาไปด้วย
รอมาแป๊บนึง
อืม อ๋อรอตรงนี้แป๊บนึง
รอขึ้นมา ไม่
ได้ไหมได้ไหม น้องภพได้อะไรน้องภพนี่ไปดักไอ้ตรงที่มันน้ำไหลๆเลยแม่หนุ่มชูเลย
อาจจะมีตัวอะไรมาก็ได้เหรอ
ใช่มันจะมีตัวอะไรลอยๆมากับน้ำไหลๆอ่ะแล้วเราก็จะได้ดักได้พอดีน้องภพถอดรองเท้าได้เลยลูก เออ อ่านแล้วน้ำตกอันนี้เป็นของเราเลยเพราะตอนนี้เรามีเราคนเดียว โอ้ระวังปิวนะ <laughs> ระวังตัวน้องภพอาจจะปิว นี่น้องภพนั่ง
ไม่ได้ไม่ได้
มาน้องภพ <laughs> น้องภพไม่ต้องกลัวเปียกนะน้องภพนั่งได้เลยลูกเพราะภพใส่ชุดพร้อมลง
เจ็บตูด
เย็นเกิด
เออจะไปดูสวิงอันนั้นว่าจะไปดูที่ดักปลานั้นว่ามัน เออว่ามันปลิวไปแล้วยัง
โอ้ เหรอยังถ้าปิวนะมันจะลงมาให้เราเห็นเลยนี่น้องภพดักปลาอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่านี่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 แม่จะลองนะนี่น้องภพเอาสวิงมาให้แม่แม่นะนี่ตรงนี้นี่ประมาณนี้เลยนี่ ประมาณนี้เลยนี่ นี่ เนี่ย ดักอยู่ตรงนี้เลย เนี่ย เออ นี่นั่งตรงนี้นี่นั่งตรงนี้นี่ นี่ โอ้โห น้ำเต็มสวิงอ่ะ อ่ะ อ่าน้องภพรอนะรอดักเลยนะ วิอันนี้เป็นเกาะแก่งหินนะลูกวิน่าจะมีตัวอะไรอยู่บ้างอะ แม่ว่านี่นี่
เฮ้ยหนูอยากไปดูตรงนั้นว่ามันดักได้ตัวอะไรบ้างแล้วอะ
โอ้ยยังรอแป๊บนึงนี่เรามาดักตรงนี้กันก่อนไงเพราะว่าเพราะตรงนั้นต้องใช้เวลานี่นี่น้องภพนี่นี่ถ้าถ้าดักแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมถ้าดักแบบนี้นี่เออดักรอไว้แบบนี้เนี่ย
เหรอ ได้
ตรงที่เป็นเกาะแก่งหินไหลลงมาอย่างเงี้ย
ดูนะไหล น้ำไม่แรง
เนี่ยท่านี้ตรงนี้นี่นี่นี่แอ่งแอ่งนี่นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ เนี่ยแม่ว่าเดี๋ยวมีตัวอะไรนะไหลมาตามน้ำเลยละ
เฮ้ยได้ละ
ได้แล้วตัวอะไรครับ มันคือ
ผี ผี
<laughs> หย่อนรอก่อนเอา เอาจะหย่อนตรงไหนขยับขยับหย่อนตรงไหน
ไปไหนอ่ะ
หย่อนทางนั้นเหรอเอาทางไหนดีทางนี้ใช่ไหมเออนั่งรอเลยถือดีๆนะจับดีๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ว่าแม่ได้เห็นแวบๆอะไรมันไหลๆมานะ น้องภพได้ตัวอะไรอะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรมันไหลๆมา
เฮ้ยกุ้ง
กุ้ง อะไรปูปูหรือกุ้ง
กุ้ง
กุ้งอ๋อ
กุ้งโอ้
เฮ้ยกุ้งจริงโอ้นี่กุ้งตัวจริงเลยนะน้องภพ ไม่อิงสตันแมนเลยครับ เป็นกุ้งเป็นๆเลย กุ้งจริงๆอุ้ยมาอีกตัวแล้วมาเหมือนเหมือนมันจะน้องภพเอาให้ทันเอาให้ทันเอาให้ทัน เฮ้ย โห กุ้งมันมีชีวิตนะน้องภพโอ้มันไหลเร็วมาก โอ้มันไหลเร็วมากๆอะน้องภพครับ
ตามมาถู
น้องภพครับเฮ้ยมาแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วน้องภพเร็วทันไหมทันไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ทันไหมเพื่อนเพื่อนทันไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้ว
เอ้ยได้แล้ว
โอ้ มาอีกตัวแล้วได้สามตัว
เฮ้ย
ยายเลยกุ้ง
เฮ้ยกุ้ง
โอ้ได้กุ้งได้กุ้งอวดยายอวดคุณยายแล้วได้กุ้ง เป็นไงครับโหกุ้งไหลมากับน้ำตกเอาละเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ย
แหมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วมันต้องมีอะไร
เฮ้ยมันมันถ้าโดนจุ่มน้ำมันจะไม่ดิ้นแล้ว
ไหล มา อ่ะลองดูลองดูสิเออให้มันอยู่ในน้ำสิ
ดิ้น
เนี่ยครับเมื่อกี้มันไหลมากับน้ำตกเลยนี่นี่ต้องเอาโอ้โห้
โอ
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
เอ้
เอ
ย
บ๊ายบาย
๊
เอ้
กุ้ง
วันนี้เรารอดแล้วเรามีกุ้ง
ย
เรารอดแล้ว มันไหลมาจริงเห็นไหมเล่ามันต้องมีตัว
อยากอยากเห็นอยากได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ
อยากได้อีกเหรอเอาก็ลองดักต่อรอรอดูมันจะมีมาอีกหรือเปล่า
เหรอ
ที่ได้
Okay.
นั่งหลังจอ
ดักอย่างนี้ดักอย่างนี้เออดักให้มันกว้างๆไว้อย่างนี้เลยเห็นไหมให้มันกว้าง
มันก็ได้ได้กุ้งเมื่อกี้หนูเห็นกุ้งมันมาทำทำเนี้ย
ๆใช่มันเออต้องทำให้มันกว้างๆเออให้ที่มันแบบว่า ดักไว้เยอะๆเออดูสิดูสิหุ้ย
ต้องการอันนี้ไว้ด้วย
เฮ้ยไปไหนแล้วอะ มาไหมอุ้ยแม่เหมือนเห็นแล้วเพื่อนๆเห็นไหมตัวขาวๆมาแล้วมาแล้วมันจะเข้าไหมจะเข้าไหมเอ้ยเข้าพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
อ้าว
เลย เย้เข้าพอดีเลย
โอ้ยเลือดมันเลือดมัน
เลือดโหมีเลือดด้วยแสดงว่ายังสดอยู่
เฮ้ยเอามาใส่เอามาใส่
ได้ได้แล้ว น้องพบบอกอยากได้อีกตัวมันก็มาเลยเห็นไหม
โอ้ โห กุ้งเด้งกุ้งเด้ง
กุ้งเด้งด้วยดิ้นด้วยดิ้นดิ้น
โอ้โห โอ้ยตบครอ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 บเดี๋ยวโดด
ขอบไว้เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด
เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด
มันจะโดด
มันโดดมันโดดมันโดดเอ๊ะ
โอ้ยได้กี่ตัวแล้ววะน้องภพ สี่ตัว
โอ้โห
โอ
นอน้นิ่งเลย ไหลมา ขาวว่องเลยลูกกุ้งขาวอ่ะ
อืม
อยากได้อีกสองตัว
อ๋อสองเหรอ
พี่เหรอเอาลองดูก่อนนี่มันจะมีหรือเปล่าเฮ้อ
ป้าว่านะ
ป้าว่านะ
ป้าว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูที่เราดักกันไว้มันถึง้นั่นดีกว่า
โอ น้องภพเขาก็สงสัยอยู่ว่า
เออ
อาจจะมีอีกอ่ะ เอออาจจะได้ปูก็ได้ด้วย เออเราได้กุ้งเยอะแล้วเนี่ยสี่ตัวแล้วเนี่ยรอดแล้ววันนี้
ไป ไปกันครับเพื่อนๆ
ไปดู เย้
เย้ หนูอยากตักปลา ที่จริงหนูอยากตักปลาแต่มันได้กุ้งอ่ะ
ฮะ ที่จริงอยากได้ปลาแต่ได้กุ้งเออเอาเถอะนะลูกเนาะไหลกุ้งก็ได้หอยก็ดีเฮ้ยได้เหรอได้เหรอโอ้น้องภพตื่นเต้นเพื่อนๆน้องภพบอก
ได้ไหม
โอ้น้องภพได้เหรอ
ได้ไหม
เฮ้ยได้อะไรดิ้นน่ะ เฮ้ยดิ้นจริงๆดิ้นจริงๆอ่ะ
ดิ้นนะดิ